สวัสดีค่ะ อีสานบ้านหนองฮีมื้อนี้นำเสนอเมนู แป๊ะซะปลาช่อนตัวปลาเล่เป๊กตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ
จัดไป อืม
นี่
ตรงนั้นขัดกันเลย
มันเยอะอยู่นั่นน่ะ
เออใส่ไปรถ
แต่ผักชีพอ
เออก็ยังหน้ากันดาน
ไกล
เผ็ดกับพอดีเด้อครับมาเบิ้งอันนี้เบิ้งได้เด้อ
ปลาช่อน อันแรกก็คือมีปลาช่อน หรือบ้านเฮาเอิ้นปลาข่อค่ะ แล้วก็มีผัก ผักด้วยค่ะนี่ ผักเฮาก็สิมีผักกาด ผักชีฝรั่ง
โอ้ ผัก security ตุน
<laughs> ชีฝรั่ง ผักชีไทยหรือผักชีจีนค่ะ
โอ้อาหารนานาชาติตุน
แม่นมีฝรั่งมีจีนมีไทยมีลาว
จิ้มเลย
<laughs> น้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะ น้ำจิ้มถั่วตัด
สูตรเด็ดจังไหนคือปั้นเอา
<laughs>
กันเด็ดก็ต้องเด็ดเอาตัว
สูตรเด็ดสูตรปั้นเข้มข้นค่ะ สูตรอีสานบ้านหนองฮี มีได้หม่องเดียว กินแป๊ะซะปลาช่อนค่ะ
กินแปะซะบานนี้ แปะซะกับที่สำคัญก็คือนี่เอาใบ
แป๊ะ ผักกาดขาวค่ะ
ผักกาดขาวเอาบางที่เด็กก่อนนี่เอาตัวนี้เอาแก้มมันครับ
แก้มบุละขางเด้อ
แก้มเด่นแก้มก่อนเลย
หม่องแซ่บที่สุด
ใส่ซอสคือบ่มาตักน้ำจิ้ม
เดี๋ยว นี่ไง
นี่
นี่อ่ะ
ใส่แก้มแล้วก็ใส่ผัก หอมเปรย์
แก้มพุละขางค่ะ
ผักชีจีน นี่ผักชีจีน
ชีฝรั่งกับชีจีนไปนำกัน
ยังหอมแล้วก็ตักน้ำจิ้มใส่ นี่ตักน้ำจิ้มคำนี้ไง
ชีจีน้
โอ นี่
คำตาสวด
แล้วก็ห่อ
ห่อเป็นเมียงค่ะ
อ่ะ คำแรก
เรียกคำตาสวด นะ อืม
อร่อยหอม
อืม
ป
อืมอร่อยมาก
ลาหน้าสาสามไหมแม่ นี่ โอ้นี่ลอกออกครับ พอเก็ตบ่ได้ขอดเก็ต
อืมเพราะว่า
เดี๋ยว หลายคนอยากเบิ้งหมองนี้นี่
ใส่มัน
ใส่ครับ นี่ห่อใส่เบิ้งนี่ ขันห่อใส่พี่ต้องใส่ผักใส่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวให้เบิ้งนี่โอ้ดีดี
คนละครึ่ง
อ่ะเอาส่วนไหน เอาไม่ดีบ่
<laughs> ไม่เอาเลย เดี๋ยวก้างนะเนี่ย
เบิ้งนี่ครับห่อใส่
นี่ไงไส้ของแท้
ใส่แตกโอ้ดีดี นี่
ดีมันแตก
ดีขมๆเนี่ย แต่พ่อมันตายดอก
เพราะว่าดีแตก
สุกดีครับนี่เอานี่ นี่ใส่ปลาช่อน
บาด
นี่ตับมันนี่น้ำมันตับปลา
ปลาช่อนนาเลยค่ะอันนี้ซาสางมาของแท้
นี่ตามด้วยผัก
เครื่องเคียงค่ะ
โอ้ลั่งบ้านเพิ่นก็ไอ้ มีกับปุ่น มี
ใส่นิดหน่อยเป็นเมี่ยง
กับปุ่นมีเป็นอีหยัง
มันเป็นเมี่ยงค่ะ
นี่แหละครับครับใหญ่ๆโอ้
คำตาสวด
ต้องบีบบ้างสิครับเนี่ย เอาครับเนี่ย
จิ้ม
ใส่ปลาคอบีบ่ทันแตก จัดไป
นี่ อืม อืม
ขมดีเดี๋ยว
อืม
ขม
น้ำจิ้ม
นี่แหละครับ ปลาคอมีหม่องแซ่บอยู่สองหม่อง
แจ่มกับไก่
แกงรับใจเบิ้งดีแตก
แซ่บอ่ะ แซ่บต้องดูดมือ
ขมดี ขมดีดีแตกกันเมื่อ
แซ่บต้องดูดมือ
ก็น้ำจิ้มครับที่เด็ดครับนี่ที่น้ำจิ้ม
อืม
น้ำจิ้มก็มีหลายสูตรหลายคนถามว่าก็บ่น้ำก็บ่มีเขาเห็นน้ำจิ้มขายคือมัน เก็บได้บ่โดน ยามมันใส่ว่า การเสียอย่างมันสิบ่ดีเนาะ
ค่ะ อยากให้กินใหม่ๆสดๆ
ครับก็อยากกินไหม
อืม
ไม่กินไปกินมากคือบ่แซ่บบัดนี้ ขาดนี่หยังเนาะ
นะ ขาดยัง
มันขาดนี่หยังเนาะ กินไปกินมากคือออกส่งข้าวไปเรื่อย
มันข้าวป่า
ปลาก็สิข้าวได้เฮ็ดจังไดเนาะ
หรือมันข้าวผัก
ข้าวผัก โอ้นี่เนี่ยแก่ข้าวเดี๋ยวใส่น้ำจิ้มกัน นี่แหละครับขาดบ่ได้เสน่ห์อีสานบ้านหนองฮี ไหว้ขาวปี40ตามเลยอ่ะ
แซ่บ แซ่บไป
ใช่แบบผักจุ่มได้ด้วย
นั่นมันข้าวมันบ่ อืม
แบบนี้เนี่ย ผู้เบิ่งอยากกินน้ำเอาทีนี้ไปกินสองคน
ไปหลักกินก่อนเดี๋ยวยาม คันมาพอตอนเด็กก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ
สำหรับมื้อนี้ครับเดี๋ยวไปแซ่บๆอยู่ครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ